สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวกันที่จังหวัดลำปางนะครับ ต่อหน้าผมนี้ก็เป็นสะพานรัชดาภิเษกนะครับ มาเดินกาดกองต้าครับ และวันนี้พิเศษสุดก็คือ เขาฉลองครบรอบ 105 ปีครับ ของสะพานรัชดาภิเษกครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไป ชมภาพและบรรยากาศของสะพานแล้วก็ กาดกองต้านะครับ ว่าจะเป็นยังไง เป็นถนนคนเดินครับ ข้างหน้าผมนี้ก็นี่ครับ ก็เป็น รถม้าครับของทางจังหวัดลำปางครับ ก็คือจัดงานนะครบรอบ 105 ปีครับ ของสะพานแห่งนี้ครับผม นี่ครับ ก็จะมีการจัดนิทรรศการต่างๆครับเดี๋ยวไง ไปดูกันนะครับ ก็จะมีภาพ อดีตแล้วก็ปัจจุบันครับของทางสะพานเนาะ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ก็เหมือนเป็นภาพเก่า เนาะสมัยก่อนนะนี่ครับสมัยก่อสร้างครับ
น้ำท่วมเนี่ย ที่เป็นภาพที่ว่าน้ำท่วมไม่ใช่หรอ
น้ำท่วมเนาะนี่ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นภาพปัจจุบันแล้วนะครับของทุกวันนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ไปครับ ดูบรรยากาศ ต่อไปครับผม ข้างหน้านู้นนะครับก็เป็น กาดตองก้าครับเป็นตลาดเนาะถนนคนเดินครับของทางจังหวัดลำปาง นี่ครับก็จะมีพี่ๆนะที่จัดงานจัดอะไรครับ นี่ครับจะมีพี่ๆเนาะถ่ายรูปถ่ายอะไรกันครับผม นี่ครับ ถัดมานี่ครับก็จะมีมอไซค์นะ เวสป้าครับ ให้เข้ากับบรรยากาศครับเนาะ รถเก่าๆครับ นี่ครับ นี่ครับพี่ๆเนาะได้นำมอไซค์มาโชว์กันครับ ร่วมงานนะ ในการฉลองครับ105 ปี สวยๆครับเวสป้านะคลาสสิกคลาสสิกครับ นี่ครับ ไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ก็6 โมงแล้วครับผม อากาศค่อนข้างที่จะอ้าวครับเนาะ นี่ครับ
ท่าหลวงรัชดา
ข้าหลวงรัชดานะ105 ปีครับงานรำลึกนะประวัติศาสตร์สะพานรัชดา เสร็จครับผมนี่ครับพอถัดมาก็ กาดตองก้าครับผมนี่เนาะก็จะมีพี่ๆนะขายเสื้อผ้าขายอะไรละ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปด้านในกันแล้วกัน นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะครับท่านผู้ชมตอนเย็นๆมานะ ออกจากบ้านมาตั้งแต่4 โมงครับท่านผู้ชมขับรถมาก็มาถึงก็5 โมงนี่ก็6 โมงแล้วครับ นี่ครับภาพเนาะ นี่ครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินไปด้านในนะชมภาพและบรรยากาศกับ ตึกราบ้านช่องแล้วก็ขายของอะไรบ้างครับ ที่สะดุดตาครับท่านผู้ชมนี่ครับพื้นครับ เหมือนเป็นพื้นคอนกรีตนะทำเป็นลวดลายครับท่านผู้ชมสวยงามมากนะ นี่ครับยาวไปเลยครับท่านผู้ชม ยิงยาวไปเลยครับ นู่นครับ นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะครับสำหรับถนนคนเดินแห่งนี้นะ เปิดทุกวัน เสาร์แล้วก็อาทิตย์ครับเริ่มเปิด ตั้งแต่4 โมงนะปิดก็5 โมงนะ ปิดก็ประมาณสัก 2-3 ทุ่มประมาณนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับบรรยากาศ ไปเรื่อยๆครับวันนี้โอกิ๊ฟ Channel ครับ พาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่ลำปางครับกาดตองก้าครับกาดตอง กองต้า ต้องขอโทษขออภัยด้วยถ้าพูดผิดก็ขอโทษด้วยครับผม นี่ครับ นี่ครับจะมีคุณลุงเล่นพิณนะ
ไอเมียนตางั้น
บริเวณตลาดกาดตรงนี้ครับ พูดผิดพูดถูกครับท่านผู้ชม นี่ครับ พอเริ่มมืดนะไฟ จากแสงสว่างต่างๆก็เริ่มครับนี่เนาะมีไฟมีอะไรก็เริ่มมาไม่แบบบรรยากาศแบบดูแบบ คลาสสิกคลาสสิกวินเทจวินเทจขึ้นครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะครับท่านผู้ชมแล้วก็ของนี่หลากหลายครับส่วนมากจะขายของนะ หน้าบ้านของตัวเองครับท่านผู้ชมใครมีบ้านติดกับบริเวณตรงนี้ก็จะออกมาขายของขายอะไรกันครับผม นี่ของนี่หลากหลายครับท่านผู้ชมมีของกินของใช้ ส่วนตัวก็มีครับ ฝั่งนี้น่าจะเป็นโซนของกินครับท่านผู้ชม นี่ครับของกินนี่เยอะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะเริ่มเห็นนะครับก็คือสองฝากฝั่งถนนนะถนนคนเดินนี่ครับ บ้านตึกก็จะเริ่มมีครับเป็นไม้นะ คลาสสิกคลาสสิกครับกับบรรยากาศนะ วินเทจวินเทจหน่อยครับ ของกินนี่หลากหลายมากครับท่านผู้ชมมีเราเลือกสรรมากมายครับ ของคาวของหวานครับเครื่องดื่มอะไรก็มีนะท่านผู้ชม เป็นมนต์เสน่ห์อีกแห่งหนึ่งครับ ผมแนะนำนะท่านผู้ชมท่านใดมาเที่ยวลำปางก็ลองแวะมาเที่ยวมาชมได้ครับเปิดทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ นี่เนาะ ภาพครับ นี่นะ ฝรั่งต่างชาติก็มีครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่เนาะ ตึกไม้ครับท่านผู้ชมเห็นเนาะ สองฝากฝั่งเนาะ นี่ก็เป็นปูนเนาะผสมไม้ครับท่านผู้ชมเห็นนะ นี่ครับ ตลาดค่อนข้างที่จะยาวครับท่านผู้ชม คร่าวๆก็ประมาณสัก200 กว่าเมตรน่าจะได้นะ เดินจนเมื่อยเลยครับท่านผู้ชมแต่ข้าวของนี่เยอะมากครับ ของกินเนาะของใช้ครับ เยอะแยะครับ แล้วแต่ชอบนะท่านผู้ชม ชอบแนวแบบวินเทจวินเทจหน่อยเนาะ ตึกราบ้านช่องเนาะท่านผู้ชมเก่าๆหน่อยก็ลองนี่ครับ เป็นมนต์เสน่ห์อีกแห่งหนึ่งนะ นี่ครับไปเรื่อยๆครับ นี่นะรูปภาพหลากหลายครับ มีกับทุกอย่างครับสถานที่อย่างนี้นี่ก็อีกซอยหนึ่งนะ มีหลายซอยด้วยกันครับผมแต่นี่เป็นซอยยาวครับท่านผู้ชม ก็คือซอยเล็กๆที่ถัดมานะ ก็คือที่จอดรถนี้ค่อนข้างที่จะยากหน่อยครับท่านผู้ชมต้องรีบมาไม่งั้นเต็มเนาะก็ต้องจอดตามฟุตบาทอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็จะมีที่ให้เราจอดรถเหมือนกันนะครับ รับจ้างจอดรถครับจะมีป้ายมีอะไรบอกนะท่านผู้ชมท่านใดมาก็สังเกตป้ายเอานะครับ จะมีรับจอดรถจับอะไรเงี้ยครับ นี่ครับตรงนี้ก็เหมือนเป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งครับท่านผู้ชม นี่เนาะเป็นตึกสมัยโบราณเลยครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะเห็นไหมฮะ นี่ครับ นี่ครับก็จะมีเด็กนักเรียนเนาะ เล่นดนตรีเล่นอะไรเงี้ยครับนี่ครับ นี่ครับ ไปเรื่อยๆกับพวกเรานะครับโอ กิ๊ฟ Channel วันนี้มาลำปางครับผม นี่นะ ฝั่งนี้ก็เหมือนจะเป็นดนตรีสดนะครับเป็นพวกซองนะ ขายอาหารอะไรเงี้ยครับส้มตำทอด แซ่บแซ่บนี่นะจะมีป้ายบอกนะ ก็จะมีเหมือนเป็นดนตรีสดเนาะท่านผู้ชม มีให้เราเลือกหลากหลายครับ ร้านนั่งกินนะหลากหลายมากครับท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมเห็นบ้านหลังนี้ไหมครับ เนาะ ดูแบบขลังเนาะมีมนต์ขลังมีเสน่ห์ครับสวยๆแล้วก็แฝงไปด้วยมนต์เสน่ห์ครับ แล้วก็หลังนี้ครับท่านผู้ชม คุณเห็นหรือเปล่าฮะ โอ้โห สวยมากครับท่านผู้ชม อยู่ติดกับถนนคนเดินกาดกองต้าเลยครับบ้านหลังนี้ครับ แล้วก็ผ่านมาวันนี้ร้านสเต็กเนาะบ้านระเบียงโฮมครับ
นะคะก็เข้ามาเลือกซื้อเลือกอุดหนุนกันได้ค่ะ
นี่
อบไก่เมืองวันนี้นะคะมาเต็มหม้อเลย40 บาทเท่านั้นนะคะอร่อยอร่อยรับรองว่าทานแล้วจะถูกใจนะคะด้วยเครื่องสมุนไพรนะคะ
นี่ก็เป็นวัดนะ แห่งหนึ่งครับ
ถัดมาค่ะไส้อั่วแม่ไส้อั่วยองแม่คำพันธ์นะคะเราก็จะมีไส้อั่วจะจำหน่ายเป็นกล่องละ50
นี่
บาทมีเผ็ดน้อยเผ็ดมากชิ้นเพิ่มหมดก็มีจ้ะหรือว่าจะเป็นแหนมนะคะอันนี้ก็50 บาทใช่ไหมจ๊ะ
เนี่ยตึกโบราณอีกตึกหนึ่งครับท่านผู้ชมสวยนะดูแปลกตาดีนะ นี่ครับของนี่หลากหลายมากนะ คนที่มาเดินนี่ก็ทุกวัยครับผม วัยรุ่นหนุ่มสาวนะ เยอะแยะครับนี่นะ หอศิลป์ลำปางครับนี่ หลากหลายครับสินค้าก็หลากหลายนะ เสื้อผ้าวินเทจก็มีครับท่านผู้ชม นี่ ตอนนี้ก็เดินมาถึงท้ายซอยแล้วครับผม กับการมาเที่ยวลำปางเนาะ ถนนคนเดินเนาะกาดกองต้าครับผม วันนี้ก็โชคดีหน่อยก็คือทางสะพานเนาะเขาจัดงานเนาะ105 ปีครับผม ของสะพาน รัชดาภิเษกเนาะ105 ปีครับ นี่ก็คือภาพรวมๆครับสำหรับการมาเที่ยวกาดกองต้าครับผมถนนคนเดินอีกแห่งหนึ่งครับ ก็คือตึกราบ้านช่องนี้แบบสไตล์แบบโบราณโบราณครับคลาสสิกคลาสสิกเลยก็เหมือนอยู่ต่อหน้าผมเนี่ยครับท่านผู้ชมเห็นป่ะครับนี่นะ วินเทจวินเทจหน่อยนะท่านผู้ชม โอเคก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมสำหรับการมาเที่ยวกาดกองต้าครับผมก็ ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับช่อง โอ กิ๊ฟ Channel นะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดติดตามให้ โอ กิ๊ฟ Channel ของเราด้วย จะได้เป็นกำลังใจนะ ให้พวกเราครับทำคลิปใหม่ๆออกมาอีกสู่สายตาท่านผู้ชมอีกครับ ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคลิป โอเคเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะขอบคุณและสวัสดีครับ